โอเคไปเถอะยูลูก I love you ปิดตามหน้าโคตรแล้ว คล้องคอได้ใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่ตัวนี้
แต่ไม่ใช่ตัวนี้งั้นเราควรจะไปจากตรงนี้ถ้าตัวนี้หนักไป
พี่เขาวอน
ถ้ามาพัทยามันต้อง feeling แบบนี้ ช้างอยู่ในน้ำแล้วนี่นี่คาเฟ่น่ารัก เฮ้ยกลิ่นโคตรดีเลยว่ะ เรือที่เห็นเนี่ยคือมันใหม่เอี่ยมเลยอลังการว้าวเลย ฮัลโหลเราก็มาค้างกันที่ที่ชาม ไม่รู้จะโชว์ห้องยังไงห้องนี้ใหญ่ใหญ่มากเป็น Sea View Suite นะคะอันเนี้ยเป็นห้องนั่งเล่น ใหญ่อย่างเงี้ยคือตรงนี้พอเปิดประตูเข้ามาใช่ไหมคะอ่าซ้ายมือก็จะมีห้องนี่ ห้องนอนห้องหนึ่งอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูเราจัดให้ดูสวยๆนะ นี่นะคะอ่ะให้ดูห้องน้ำสิ่งนี้เลยนะ ชแวบ เป็นที่พัก ที่มี Netflix มีความภูมิใจเสนอมากเลยอ่ะอันนี้จากห้องนั่งเล่นเนี้ยค่ะนี่ห้องนั่งเล่นนี้ใช่ไหมแล้วตัวก็ชแวม ก็จะพาเข้ามาอีกห้องนอนนึง มันยังอยู่ในห้องเดียวกันคือห้องนี้ซึ่งก็มีห้องน้ำอีก เตียงสิ่งนี้ ให้ดูกันไปว่าอย่างนี้นะ ซีวิวค่ะมีทะเลข้างนอกสิ่งนี้ที่เห็นเนี่ยในความ อลังการทั้งหมดเนี่ยคือติดกับหาดพัทยาจริงๆเลยค่ะ สองพันห้าร้อย เนี่ยนอนกันได้ห้าคนถูกมากเรามีโปรเฟียวเที่ยวตามรอยด้วยไปกินกาแฟก่อนไหมข้างล่างเขามีคาเฟ่ใช่ไหมมีอาหารเช้ามีอะไร ที่นี่นะเขาก็จะมีเป็น station เป็นแบบนี้นั่งละเลียดกับกาแฟเป็น drip กว่าจะกินกาแฟได้แก้วนึงเนาะ กลิ่นดอกไม้โคตรดีอะละมุนพาสเทลดีกันเลยทีเดียวเชียว เป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่ประทับใจมากนะคุณธงเนี่ยเขาเป็นแบบครูสอนเคมีอ่ะเขาก็จะมีการทดลองแล้วก็เจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก inspiration อะไรต่างๆพอกินเข้าไปแล้วมันก็รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยเรากำลังนั่งชิมเรื่องของรสชาติของเครื่องดื่มผ่านความรู้สึกไปอยู่ในแก้วแก้วนั้นอะไรอย่างนี้แล้วก็เมนูก็เลยจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเจ๋งมากๆ ลองกินเยอะมากหลายเมนู พอชิมอันนี้ไปเฮ้ยทำไมมันมีชั้นแบบนี้รสชาติแบบนี้ลองไปหนึ่งแก้วเอาอันนี้เป็นกาแฟขิงเข้ามาอีกขิงเนี่ยนะโอ้โหน้ำขิงมันเป็นน้ำขิงไปเลยกลายเป็นแบบชิมมันทุกแก้วเลยจ้ะ เขามีอาหารด้วยถ้าเราเห็นหน้าตาเราก็จะนึกไปถึงแบบอาหารฝั่งตะวันตกแต่พวกแบบข้าวคลุกน้ำพริกเขาก็เด็ดนะมี feel แบบน้ำพริกอ่องเข้าไปอีกมีความหลากหลายอาหารอร่อยค่ะฝากท้องแล้วราคาดีด้วยนะ
เหนือสิ่งอื่นใดของทั้งหมดทั้งมวลมันมี feeling ของแบบว่าการสั่งเมนูใดๆก็ได้สามร้อยบาทอะแล้วเป็นเซตปิกนิกไปที่หาดพัทยา
ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินสามร้อยบาทได้ปิกนิกนะเข้ามาในนี้สั่งเมนูอาหารใดๆเครื่องดื่มหรือใดๆก็ได้สามร้อยบาทปั๊บสิ่งนี้มันได้ไปทันที
จะเป็นครั้งแรกนะสำหรับ Notto ที่จะไปแบบสัมผัสทรายที่เรียกว่าหาดพัทยาของจริงเราไปเจอกันจุดที่เราเรียกว่าตรงนั้นเซตปิกนิกเป็นยังไงหน้าตายังไงรับรองว่าคุ้มค่าตื่นแหละใครก็ตามแต่ที่บอกว่ามาหาดพัทยาโดยปกติเนี่ยตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบชาวต่างชาติแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเดินมาคิดค่าห่วงยางตรงนี้เลย
ถ้ามาทะเลมันต้อง feeling แบบนี้
โปรเฟลเที่ยวตามรอยที่ Chaam เนี่ยโอ้โหอลังการยิ่งใหญ่ก่อนอื่นคือนี่เลยกด add ไลน์แล้วก่อนนะคะ add ไลน์ MakeAwake นี่คือถ้าเข้ามาใช้บริการที่ Chaam ในคาเฟ่ หนึ่งพัน บาท ถ้าพักห้อง standard คือพักฟรีนะจ๊ะ ถ้าใครบอกอยากพักห้องแบบที่ Notto นอน หนึ่งพัน บาทที่จ่ายไปเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับเงินสด หกร้อย บาท แต่อย่าลืมว่าใน หนึ่งพัน นี้จะได้เซ็ตปิกนิกสามร้อยนั้นไปฟรีนะจ๊ะ ไปชมวิวหาดพัทยาแบบ Notto ได้เลยเดิมเนี่ยเป็นปางช้าง แต่พอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนาะทุกวันนี้ถูกอัปเดตว่าเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ มองช้างคาเฟ่ละ เช็คอินนะ ถ้านักท่องเที่ยวที่มามาคาเฟ่ก็ยังมีโอกาสได้เจอน้องช้างอยู่ทำบุญให้กล้วยอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็เส้นทางพวก trekking ช้างยังมีอยู่ไหมคะ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ขี่ช่วงขี่ช้างก็ยังมีอยู่นะ พัทยาน่าจะโดนกระทบเต็มๆเลยเพราะปกติน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติสู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีการแสดงเป็น
ครับเป็นคาบาเร่โชว์นะคนผสมกับสัตว์มาวันจันทร์ถึงวันศุกร์แค่รอบเดียว
วันละครั้งเสาร์อาทิตย์จะมีบ่ายโมงกับบ่ายสามโมงแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยมีวันละรอบก็คือบ่ายโมงครึ่งอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายรวมเซ็ตเลยหรือว่าแล้วแต่คะ
ครับ เออ
อ๋อเหรอคะโอ้ยคุ้มคุ้มช้างช่วยเราเราก็ช่วยช้าง
ครับ
น้องบุญเติม สวัสดีค่ะ
บุญเติมเป็นช้างตาบอดนะ
บุญเติมตาบอดเพราะอะไรอะคะ
ติดเชื้ออะไรสักอย่าง
โอ้ เอานี่ลูกเอาไปอันใหญ่เลยอะขอจับหน่อยสิ bye bye บุญเติม hi bye bye โอ้ยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เนี่ยเหมือนชุบชีวิตบุญเติมอีกครั้งหนึ่ง เอ่ออันนี้เขาโอเคกับเราเขาจะจับปากกับเขาโอเคเนาะตอนนี้มาเกาะหัวจะบอกว่าเป็นครั้งแรก โอเคไปเถอะ you ลูก I love you ปิดตาหน้าท่วมแล้ว น่ารักมากอะให้จับเหรอคะ
ตัวนี้กินคนเหรอ ไม่ใช่ เหมือนแบบไม่สนใจ ignore เราอะปกตินักท่องเที่ยวให้คล้องคอได้อย่างนี้ไหมคะ
แต่แต่ไม่ใช่ตัวนี้
แต่ไม่ใช่ตัวนี้งั้นเราควรจะไปจากตรงนี้หรือว่า
ถ้าตัวนี้
หนักไปที่จะคล้อง
ได้นะคะ
ไหนพี่เขาวอน
ไม่ไม่ใช่วอนหนูก็เผื่อแบบนักท่องเที่ยวที่เห็นจะได้แบบว่าสามารถทำได้ตัวนั้นที่เห็นนั่นคือหนักยี่สิบกว่าโลนะคะ โอ้โหหนักนะ
ถึงบอกครับตัวนี้มันหนัก
หนัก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 อยู่นะ โอ้โอ้โอ้คอสุดคือตอนที่มันลงมาที่เราอ่ะอึก เฮ้ยนี่ไงช้างอยู่ในน้ำแล้วนี่นี่คาเฟ่น่ารักคนที่ขี่ช้างเขาก็จะมีลงน้ำแบบนี้ให้ลงไปแบบนี้คนที่อยู่บนคาเฟ่ก็จะได้เห็นสิ่งนี้ โอ้ baby ชานีโอ้เป็นเด็กดื่มนมเหรอครับโอ้โหกินนมมัมมัมเลยเหรอครับโอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปไหน ขึ้นหัวอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวโดนยี พนักงานทุกคนรักที่นี่มากๆตั้งแต่เดินเข้ามาในแต่ละจุดเลยสิ่งที่เราได้เราไปรู้เรื่องว่าช้างที่นี่ดูแลยังไงมีรายละเอียดทุกอย่างคุ้มค่าตื่นคู่ควรที่ต้องมาเราสั่งเครื่องดื่มมันก่อนเดี๋ยวเราจัด signature กันมาว่าเขากินอะไรกันตอนนี้เราไปหาจุดมองช้าง ที่เห็นเนี่ยคือเขามีเป็นสามระดับเนาะตรงนี้ที่นั่งอยู่มีข้างใต้ชั้นลอยแล้วก็ข้างบนเลือกเอาเลยทุกจุดให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันใครจะได้ข้างบนข้างล่างไม่ต้องน้อยใจตรงไหนนะเพราะว่าทุกที่แบบ feeling ต่างกันค่ะ เมื่อกี้นี้เป็นชั้นสองค่ะที่น้องตกบอกก็เป็นอีกวิวหนึ่งนี่คือชั้นล่าง หลังจากที่เราเจอหน้าเราเยิ้มๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้พิซซ่าหน้า Hawaiian Hawaiian ชีสเยอะมากอ่ะ
หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ เฮ้ยโคตรยืดเลย แล้วช้างมาอีกนู่นๆต่อด้วยช้างอีก โอ้น่ารักมากเลยอ่ะพายมันน่ารักมากเลยเนาะ พิซซ่าเท่าไหร่อยากรู้ว่าอร่อยอ่ะสองร้อยอย่างงี้ปะ
ร้อยเก้าเก้า
คุณนุดีค่ะ
เมนูนะ signature เลยอเมริกาโน่น้ำอ้อย อันนี้ก็จะเป็นชาเขียวเป็นอะไรต่างๆ ในแก้วหนึ่งประมาณ หกสิบ บาท หน้าตาดี น้ำอ้อยคือหอมน้ำอ้อยเลยอะแล้วกาแฟก็ดีด้วย มะพร้าวก็เป็นแบบ signature ยอดฮิตเหมือนกันนะ อากาศร้อนๆ summer ประเทศไทย ในสิ่งนี้ feeling แบบเหมือนบลูฮาวายอย่างนี้ก็ดีนะพโตะอยากชิมอันนี้ ชาไทยที่เป็นชานม
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเขาถึงช่างเป็นเนื้อคู่กับเราอย่างเงี้ย
เรื่องของการอยู่ร่วมกันระหว่างสัตว์กับคน มันมองให้เห็นถึงแบบเจ้าของให้ความสำคัญในเรื่องของมนุษย์เราก็สัตว์
เราก็หัวใจเดียวกันนะเนาะ
นักท่องเที่ยวที่มาก็รู้สึกแล้วก็สัมผัสสิ่งนี้ได้ทำให้หัวใจแบบอบอุ่นเลยค่ะ นี่ดูเจ๋งมากเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยากให้มา เชื่อได้เลยว่าถ่ายรูปไปไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน โดยเฉพาะจุดนี้เราจะมีคาเฟ่ที่จะไปกันอีก เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการอีกนะเพิ่งเปิดมา สาม เดือนเองใหม่มาก พัทยามีที่นี่หวาน เขาเป็น MilkBarAndCafe
เมนูน่ารักเนอะ
เอ๊ะจะกินดีไหมหรือไม่กินดี เหมาะกับถ่ายรูป มันไม่เคยเห็นที่ไหนในประเทศไทยเลย
มันเป็น Milk Bar Cafe งั้นเราเป็นคาเฟ่ที่เป็น segment ในเรื่องของนมขนมปัง
ถ้าพูดถึงเรื่องคาเฟ่จะนึกว่ามันเป็นกาแฟ แต่ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่นม
ที่เดียว
มันคือ toast น่ะ แต่มันเป็น toast ที่หน้าตาแบบนี้เอาไส้มาดับอยู่ข้างใน อย่างอันนี้น่าจะเป็นมันม่วงมันม่วง เจ้าของคือน่าจะเป็นเหมือนนักออกแบบ เป็นแบบ art มากอ่ะ มันน่ารักแบบนี้เพราะว่าเจ้าของเขาเป็น FoodDesign ภายนอกสวยแล้ว ข้างในเดี๋ยวต้องมาลองชิม
แล้วอันนี้สิ่งนี้อะให้ทายกัน
คืออะไรคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรคืออะไร เชื่อได้เลยว่าทุกคนก็ต้องบอกว่าโดนัทโดนัทมันคือโรตีรู เราขออันนี้ก่อนเลย
Flower milkshake
ข้างบนเนี้ยมันเป็นวุ้นหนูต้องกินน้ำมันไอ้บ้าเอ้ยเขาเอาฝั่ง ต้องด้านนี้อีกด้านนี้ โอ้ละมุนพันนางไม่ใช่นมที่แบบนมนะมันซ่าๆเล็กๆ
เรากินสีเหลืองแล้วกัน
ที่เห็นดอกไม้นั้นกินได้แล้วมันคือวุ้นกะทิดีๆนี่เอง
ข้ามไปที่โรตีรูดีกว่า
เฮ้ยมันเป็นโรตีจริงๆนะ โคตรอร่อยเลยอะมันกรอบนอกแต่มันมีความนุ่มอยู่ข้างใน แนะนำให้มาที่นี่ทุกเดือนค่ะ จะสนุกกับเมนูต่างๆที่ทุกเดือนเขาจะเปลี่ยนไปทุกเดือนเลย มากันที่สองสิ่งนี้นะ smoked ham smoked ham
มันเป็นเมนูที่ฝากท้องพอเรากินสิ่งใดๆพวกเนี้ยมันคือของหวานพอเรากินอันนี้เข้าไปอ่ะมันไม่ได้ปลอมแปลงเอกสารนะเป็นของที่ไม่ใช่ทานเล่นกรอบนอกแล้วข้างในมันนุ่มมากเลยนะอันนี้เขาคือสังขยาและ green tea นะ เฮ้ยชาเขียวกับใบเตยมันญาติพี่น้องกันนะเวลาที่เรากินชาเขียวดีๆอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแค่น้ำมันจะมีความเนื้อของชาเขียวอันเนี้ยตั้งไว้ว่าเมื่อกำลังจะกินมันจะมีความใบเตยอยู่เมื่อเราละเลียดกับไส้มันเนี่ยเนื้อที่มันได้ข้างในมันเป็นชาเขียวไม่งงเนาะเข้าใจไหมอ่ะ อ่ะงงใครใครดูอยู่ก็ต้องงงมากินเองตามเราคุ้มค่าตื่นจบมันม่วงเลยดีกว่าเราจุดนี้ เฮ้ยกลิ่นโคตรดีเลยอะ ข้างในไม่หวานเลยมันเหมือนเอามันม่วงมาบดแล้วให้เรากินเลยอะหวานน้อยจริงๆมันทานได้เรื่อยๆอะแล้วมันก็ไม่เลี่ยนด้วย ถ้าถามว่าเมนูไหนที่ชอบใช่ไหมโอ้ยโรตีรูโรตีรูอร่อยมาก toast ที่เป็น smoked ham แล้วก็ชีสก็ดี toast ที่เป็นมันม่วงก็ดี toast ที่เป็นสังขยา green tea ก็ดีเอ้าทำไมดีหมดล่ะ เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งเขาเป็นเรือลุยส์พอแบบประสบปัญหาโควิดเขาก็เลยเอางี้แล้วกันทั้งนั้นก็ทำเป็นจุดชมวิวกลางทะเลเลยคนไทยเที่ยวประเทศไทยแล้วก็เป็นราคาคนไทยเลยทุกวันเราก็เดินทางสะดวกเพราะว่าเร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 าใช้เฮิร์ตจะเป็น eco car หรือจะเป็นรถตู้แล้วมีพร้อมคนขับนี่มาตกมากับอาแบร์นะมากับเราตลอดนะคะอยากรู้ละเอียดเข้าไปในแฟนเพจหรือโทรกริ๊งกร๊างได้เลยดีกว่าท่าเรือแหลมบาลีฮายก็อยู่ข้างหลังนี้นะคะนี่นะคะ นี่คือ OceanSky เห็นไหมก็จะเป็นจุดที่มาซื้อตั๋วตรงนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ เงื่อนไข voucher คือใช้แทนเงินสด สี่ร้อย บาทสำหรับเมนูอาหารและเครื่องดื่มเรียบร้อยเราก็ได้ voucher มานะคะเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือกันจะเป็นสปีดโบ๊ทก็คือรวมค่าใช้จ่ายมาแล้วที่นันโตบอกนะรวมอยู่ใน สี่ร้อย นะคะ นั่งมาแป๊บเดียวเอง สามนาที คือเดิมลองดูนะอันนี้นะ นี่คือนี่นี่คือเรือเรือสำราญแหละ นี่สี่ร้อยบาทนั้นกับสิ่งนี้นี่โอ้โหก็คุ้มแล้วค่ะสปีดโบ๊ทฟรีจอดรถฟรีขึ้นมาได้วิวต่างๆเอามาซื้อของกินไม่ได้ขึ้นเรือมาฟรีๆ บน OceanSkyBar แห่งนี้เนี่ยเป็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาคือเห็นแล้ว
เป็นไง คือไม่ต้องพูดอะไรมาก นี่คือสิ่งที่ทุกคนได้เห็น เรือที่เห็นเนี่ย คือมันใหม่เอี่ยมเลย พอเรารู้ว่า สี่ร้อย แล้วเอามาซื้ออาหาร สิ่งแรกที่คิดเลยคือจะได้กี่เมนู สี่ร้อย ก็ได้อะไรพอสมควรอยู่นะ แต่สิ่งที่ได้มาเห็นวิวเป็นไง โอ้โห แล้วเป็นจุดหนึ่งที่ใครที่อยากจะได้เนี่ย วิวพัทยาตรงนี้วิวนี้มันต้องกลางทะเลเท่านั้น เราจะเริ่มจากเมนูปลาก่อน เอาอะไรดี เพราะทุกอย่างน่ากินมาก อันนี้คือเมนูปลาทูน่าดิบอิตาเลียน อันนี้ อร่อยจังเลย ปลากระพงราดซอสมะนาวเนย เลยค่ะ เอ็นหอยผัดฉ่าเป็นไง ของแซ่บเขาก็แซ่บ อาหารฝรั่งเขาก็ฝรั่ง อยากได้ข้าวเลยอ่ะ อุ้ย อร่อยค่ะ แต่ว่าลุงควันเหรอ ใหญ่โต ด้านบนอันนี้คือไข่ปลาคาเวียร์นะ อร่อย อาหารดี เมนูม็อกเทลเนี่ยเยอะมาก ผู้หญิงต้องสั่งผู้หญิงต้องสั่ง ขอสีฟ้านิดนึง แอมโมโลตามนี้เลยสี อันนี้ก็จะมีความเป็น pineapple อะสับปะรด มันอาจจะมีหลายอย่าง แต่ว่ามันเด่นที่สิ่งนั้นเลย วิวก็สวย อาหารหน้าตาสวย เครื่องดื่มหน้าตาสวย รสชาติเด็ดเข้าไปอีกคุ้มมาก อยากให้มากัน ที่นี่เป็นจุดหนึ่งเป็นจุดใหม่ที่จะมาได้ชมแหลมบาลีฮาย อยากให้จองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือจำนวนจำกัดนะคะ พัทยาเป็นเมืองที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือนักท่องเที่ยวต่างชาติอะค่ะ อยากให้ไทยช่วยไทยนะคะ แล้วเราจะผ่านมาไปด้วยกันเนาะ ฝากไว้นะคะ MakeAwake คุ้มค่าตื่นวันนี้พัทยา ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาอยากให้มากัน อยากจะให้เราสู้ไปด้วยกันนะคะ ผู้ประกอบการพร้อมสู้เราเป็นนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยนะคะ จะได้ผ่านโควิด สิบเก้า เนี่ยไปด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืม NewNormal การจะตกการจะตก ขอบอกอีกทีว่าตอนนี้เรามาอยู่ใน channel ของแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube นะคะ ใครที่เพิ่งจะมารู้จักกันใช่ไหมฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะคะ MakeAwake อย่าลืมกด See first มีอะไรนะโตเหมือนไปเคาะประตูหน้าบ้านจะได้เห็นกัน ใครที่ชอบคอนเทนต์ไหนก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยสำหรับใครที่เป็นสาย YouTube นะคะ ฝากกด subscribe กันด้วยนี่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้มีอะไรเนี่ยไปฝากกันถึงหน้าบ้านเลย ติ๊งติ๊งติ๊งแล้วก็ใครที่ตอนไหนยังไม่ได้ดู อยากจะดูนี่มีให้เลือกกันเลยอ่ะลองดูกันแล้วกันจ้ะ